กำลังจะมีการชุมนุมในวันที่เจ็ดนะครับแล้วก็วันที่สิบนะครับจริงๆช่วงนี้การชุมนุมกลับมาคึกคักนะครับมีการจัดกิจกรรมคาร์ม็อบซึ่งคนล้นหลามนะครับไม่ว่าจะเป็นล้นหลามที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการล้นหลามที่บริเวณถนนวิภาวดีนะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นม็อบเนี่ยเป็นเรื่องของการชุมนุมพื้นราบนะครับเดินเท้าชุมนุมนะครับเมื่อเดินเท้าชุมนุมเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ถูกสลายการชุมนุมง่ายนะครับถูกฉีดน้ำก็ได้ถูกกระบองตีก็ได้ถูกกระสุนยางก็ได้พอเป็นคาร์ม็อบเนี่ยนะครับรัฐบาลเหมือนกับตั้งหลักไม่ถูกว่าจะบริหารจัดการยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีกับกลุ่มคาร์ม็อบยังไม่เกิดแล้วก็คาร์ม็อบรัฐบาลจะยัดข้อหาว่าทำโควิดระบาดก็ไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ชุมนุมในรถยนต์ของตัวเองนะครับจะอ้างว่าจราจรติดขัดก็ไม่ได้อีกเพราะว่าช่วงนี้คนส่วนใหญ่ work from home ถนนแทบจะเป็นถนนร้างแท็กซี่ไม่มีจะกินอยู่แล้ว ม็อบก็ไม่ได้ทำให้รถติดขัดอีกจะโทษเรื่องการจราจรไม่มีข้ออ้างอีกดังนั้นคาร์ม็อบเนี่ยระบาดแล้วก็ขยายตัวจริงๆนะครับในช่วงไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับจะมีม็อบอย่างน้อยสองม็อบเกิดขึ้นม็อบที่หนึ่งคือม็อบวันที่เจ็ดสิงหานะครับเจ็ดสิงหาเนี่ยนัดผ่านเพจเยาวชนปลดแอกแล้วก็มีม็อบอื่นๆนัดคู่ขนานกันนะครับขณะเดียวกันสิบสิงหาก็จะมีม็อบของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมด้วยนะครับม็อบเจ็ดสิงหาเนี่ยนะครับเยาวชนปลดแอกเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่ง ไม่มีหน้าไม่มีตาไม่มีแกนนำจัดทีไรเนี่ยก็ไม่มีแกนนำปราศัยไม่มีอะไรเป็นม็อบซึ่งไร้แกนนำอย่างสมบูรณ์แบบแล้วแตกต่างกับม็อบแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับแนวร่วมธรรมศาสตร์เนี่ยก็คือกลุ่มรุ้งกลุ่มเพนกวินกลุ่มคนอื่นๆสิบสิงหาเนี่ยกลุ่มนี้มีเจ้าภาพชัดเจนนะครับ ประกาศชุมนุมแต่ยังไม่เปิดเผยจุดส่วนเจ็ดสิงหาเนี่ยเยาวชนปลดแอกประกาศแล้วว่าจะไปจุดไหนนะครับส่วนการชุมนุมคู่ขนานในประเทศเจ็ดสิงหาเกิดขึ้นหลายจุดเป็นคาร์ม็อบเหมือนกันที่จันทบุรีก็มีนะครับที่น่านก็มีนะครับหลายจังหวัดในภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้สามจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสก็มีดังนั้นเจ็ดสิงหาเนี่ยจะมีคาร์ม็อบหลายจังหวัดนะครับจังหวัดที่ตอนนี้ต้องจับตามองเป็นพิเศษคือกรุงเทพเพราะว่ากลุ่มเยาวชนปลดแอกประกาศจะไป บางสถานที่ที่อ่อนไหวนะครับเป็นสถานที่ซึ่งก่อนหน้านี้ปีที่แล้วก็เคยมีการชุมนุมกันแล้วก็มีการปะทะเกิดเรื่องกันสับสนวุ่นวายนะครับนั่นคือพื้นที่บริเวณใกล้ๆท้องสนามหลวงนะครับ การชุมนุมวันที่เจ็ดต้องย้ำว่า เยาวชนปลดแอกจัดแต่แกนนำคือใครไม่รู้เพราะรูปแบบการชุมนุมเยาวชนปลดแอกไร้แกนนำนะครับดังนั้นหลายๆคนก็เริ่มออกมาประกาศนะครับว่าอาจจะไม่ไปเข้าร่วมม็อบเจ็ดสิงหาตัวอย่างเช่นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อประกาศนะครับว่า ชุมนุมเจ็ดสิงหาคุณณัฐวุฒิคงไม่ไปเข้าร่วมนะครับเคารพในการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่แต่ห่วงใยนะครับเห็นจุดที่จะไปแล้วห่วงใยไม่ก้าวก่ายการตัดสินใจส่วนตัวคุณณัฐวุฒินั้นขอเคลื่อนไหวต่อแน่นอนแต่ว่าเรื่องเจ็ดสิงหานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเพราะว่า ไม่ได้มีการประสานมาแล้วก็ไม่ทราบว่าจะมีกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวว่าจะจัดอะไรปราศัยหรือไม่อย่างไรดังนั้นคุณณัฐวุฒิประกาศว่าไม่รู้เรื่องม็อบเจ็ดสิงหานะครับแต่ว่าเจ็ดสิงหาส่วนกรุงเทพเนี่ยเป็นประเด็นนะครับว่าจะมีการชุมนุมแบบไหนอย่างไรนะครับส่วนเจ็ดสิงหาทั่วประเทศไม่ได้เป็นประเด็นนะครับหรือแม้กระทั่งม็อบของคุณลูกนัดนะครับที่จะระดมสลิมกลับใจนะครับวันอาทิตย์ สิบโมงเช้ารวมตัวกันที่ทองหล่อบ้างที่อโศกบ้างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าเจ็ดสิงหาของเยาวชนปลดแอกเหมือนจะจะเป็นม็อบที่มีคนจับตามากที่สุดว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือไม่อย่างไรแต่พอมีข่าวเรื่องม็อบเจ็ดสิงหามันไปลามสู่ปัญหาอื่นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการแห่กันยัดคดีเพนกวินยัดคดีอานนท์ยัดคดีฟ้าพรหมสอนยัดคดีรุ้งปนัสยายัดคดีไผ่ดาวดินถ้าผู้ชมสังเกต สองสาม วันนี้คนเหล่านี้คดีมาอื้อนะครับไผ่ดาวดินประท้วงหน้าสำนักงานตำรวจก็โดนรวบไปตชดนะครับเมื่อวานนี้กว่าจะได้ประกันก็ยุ่งตอนนี้ก็มีรายงานว่าจะถอนมาถอนประกันไผ่ดาวดินอานนท์นำพาเพนกวินนะครับรุ้งคนเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับการชุมนุมในวันที่เจ็ดที่จะถึงแต่ในมุมมองตำรวจอาจจะมองว่าทุกคนเกี่ยวข้องกันหมดดังนั้น มีรายงานของการถอนประกันอานนท์เกิดขึ้นแล้วนะครับก็แปลว่าอานนท์มีโอกาสจะต้องกลับไปอยู่ในคุกนะครับหรือเพนกวินนะครับมีรายงานของการออกหมายจับมาแล้วนะครับหรือฟ้าพรหมสอนมีรายงานของการออกหมายจับมาแล้วดังนั้นพอมีเรื่องเจ็ดสิงหา ก็ทำให้ลูกหลงไปลงที่คนกลุ่มนี้ทั้งที่คนกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นคนจัดชุมนุมเจ็ดสิงหานะครับอานนท์โดนเพราะปราศัยนะครับส่วนเพนกวินโดนเพราะไปสาดสีสาดสีหน้าตชดเหมาะหรือไม่ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าสาดสีควรจะต้องถึงขั้นถูกออกหมายจับแล้วจับยัดคุกหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเกินไปนะครับดังนั้นชุมนุมเจ็ดสิงหาเร่าร้อนนะครับแล้วก็ที่เร่าร้อนมากกว่านั้นก็คือวันนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเสื้อเหลืองหรือกลุ่มกปปสซึ่งอ้างว่าตัวเองเป็นศูนย์รวมประชาชนนะครับสปปสเนี่ยเขาไปที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกนะครับไปยื่นหนังสือถึงพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเรียกร้องให้มีการใช้ทหารนะครับเข้ามาควบคุมการชุมนุมในวันที่เจ็ดสิงหาระบุแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยการชุมนุมเนี่ยนะครับมันรุนแรงนะครับ สุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าชุมนุมตอนนี้เนี่ยตำรวจไม่เคยมีอาวุธเลยนะครับแต่ว่าความเป็นจริงคือในการชุมนุมที่วิภาวดีเนี่ยเราจะเห็นภาพของตำรวจที่ใช้กระสุนยางนะครับหรือว่าใช้แก๊สยิงประชาชนอย่างต่อเนื่องหรือแม้กระทั่งภาพของการเอาปืนจ่อหัวยิงผู้ชุมนุมซึ่งทางตำรวจยืนยันว่าเป็นภาพจริงนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติของการใช้ปืนจ่อหัวเพื่อเตือนให้ประชาชนกลับบ้านเนี่ยดังนั้นตำรวจเองคนยอมรับเองว่าตัวเองใช้อาวุธจริงเรียบร้อยแล้วแต่กลุ่มซึ่งเรียกให้ทหารเข้ามาคุมการชุมนุมวันที่เจ็ดนั้นบอกว่าตำรวจไม่มีอาวุธแล้วก็ขอให้ทหารออกมาควบคุมการชุมนุมนะครับนี่คือเรื่องล่าสุดที่ต้องจับตามองกันว่าจะมีการให้ทหารออกมาควบคุมการชุมนุมหรือไม่นะครับถ้าใครอยากฟังคำสัมภาษณ์ของคนเหล่านี้ว่าเขาคิดอะไรทำไมเขาบอกว่าตำรวจไม่มีอาวุธทั้งที่ตำรวจยอมรับว่ามีแล้วประกาศว่าเป็นเรื่องปกติแต่คนเหล่านี้บอกว่าไม่มีแล้วขอทหารมาชุมนุมนั้นเดี๋ยวไปฟังเต็มๆในเพจ Overview รวมทั้ง YouTube ของ Voice ที วี นะครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
วันนี้เราก็มาหาทหารเนี่ยเพื่อมาขอความมั่นใจหรือท่านจะมีแนวทาง วิธีการใดๆ
ถ้าท่านไม่ไหวพรกฉุกเฉินท่านควรจะขอความช่วยเหลือมาที่กองทัพนะคะเพราะกองทัพเขาจะออกมาไม่ได้ถ้าตำรวจไม่ขอขอมาซิมึงจะอยู่เฉยทำไมทุกครั้งที่ท่านส่งตำรวจผู้น้อยออกมา ท่านเคยฟังเสียงสะท้อนของตำรวจผู้น้อยบ้างไหมว่าเขาเจ็บช้ำกันขนาดไหน ไม่มีอาวุธอะไรเลยในมือไม่มีจริงๆ
ตอนนี้นะครับ มีภัยนะครับถูกจับจ้วงล่วงละเมิดนะครับสถาบันชาติกำลังอ่อนแอนะครับจากภัยพิบัติโควิด สิบเก้า นะครับ ผมขอย้ำครับตอนนี้ทหาร ออกมาช่วยกันครับคือไม่ได้ช่วยไม่ได้ออกมารัฐประหารนะครับแต่หมายถึงว่าออกมาดูแลประชาชนครับผม
อยากให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ออกมาใช้กฎหมาย ให้เข้มงวดมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมามีการหมิ่นกันอย่างชัดเจนนะครับ